เดี๋ยวถามนะ พี่ดิ่งถามหน่อย ถ้าตอบได้ เดี๋ยวยกให้ไปเลย นี่ฟรีๆ เลย
ตอบให้ได้
เดี๋ยวถามนะ เอา ปลาทูทำไมมีสองตัว เพราะอะไรปลาทูต้องมีสองตัวจ๊ะ
สวยละ
เอาละ อ้าว ตอบได้นี่ให้ไปเลยเนี่ย ฟรีเลยเนี่ย เมียไม่รู้ด้วยเนี่ย ไม่ได้ไปบอกเมียเลยนะเนี่ย
เพราะมันเป็นคู่เหรอคะ เพราะมันเป็นคู่อยู่ในเข่งค่ะ
ผิดจ้า เอ้ย
แพ็คหนึ่งมีสองตัว
ยอมยัง ยอมยัง ยอมยัง
เพราะว่ามันมีสอง เพราะว่าในเข่งต้องมีสองตัว
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาไง
ยอมยัง
ยอมค่ะ
<laughs> เพราะเราคู่กันไง
มันมีคู่ไง เออ ใช่ แล้วก็บอกว่าแพ็คหนึ่งเนาะ ใช่ละ
โอ